คุณเคยโอนเงินผิดหรือไม่จะทำอย่างไรให้ได้เงินคืน MC WonderDA มีประสบการณ์จริง ตามเงินคืนได้ภายใน เจ็ด วันมี เก้า ขั้นตอนฟังให้จบนะคะ ก่อนไปฟังฝากกดติดตามกดบันทึกรายการโปรดกดแชร์กด repost เพื่อให้ทุกคนได้เงินคืนจากเทคนิคดีๆในคลิปนี้นะคะ นี่ค่ะได้เงินคืนจริงๆ หนึ่ง ไปสอนอไปแจ้งความ เพียงแค่โชว์สลิปโอนว่าโอนผิดไปที่ไหนก็พอค่ะ แต่แจ้งความภายใน สาม เดือนนะคะ เดี๋ยวหมดอายุความ สอง ขั้นตอนนี้สำคัญมากต้องขอหมายเรียกพยานเอกสารจากตำรวจนะคะ ขั้นตอนนี้จะทำให้คุณไวขึ้นเยอะค่ะ ให้ตำรวจระบุ สาม อย่างนะคะ หนึ่ง ขอสำเนาบัตรประชาชนเอกสารในการเปิดบัญชี สอง ขอ statement ในการทำธุรกรรมในช่วงระหว่างที่เราโอนผิดไป และ สาม ค่ะ ขออายัดยอดเงินนั้น และให้ดึงเงินนั้นโอนคืนกลับมาหาเราค่ะ สาม เอาหมายเรียกพยานเอกสารไปยื่นยังธนาคารปลายทางสาขาที่ใกล้ที่สุดค่ะ และอย่าลืมขอเบอร์โทรเพื่อประสานงานด้วยนะคะ สี่ เมื่อผ่านไป เจ็ด วันให้โทรไปถามสาขาที่เรายื่นเรื่องไว้ว่าสาขาปลายทางที่เราโอนผิดไปคือสาขาไหนและขอเบอร์โทรต่อค่ะ ห้า ธนาคารเจ้าของสาขาที่เราโอนบัญชีผิดไปเนี่ยเขาจะช่วยประสานงานตามเจ้าของบัญชีบอกว่าเฮ้ยมันมีเงินโอนผิดไปนะ เพื่อขอความยินยอม พี ดี พี เอ ค่ะ กรณีที่เจ้าของบัญชียินยอมคืนเงินและเงินยังอยู่ครบถ้วนนะคะ ให้ไปที่ตำรวจถอนอายัด และธนาคารจะปลดอายัดภายในหนึ่งวันทำการ และธนาคารจะดึงเงินคืนกลับบัญชีเราค่ะแปด กรณีที่เจ้าของบัญชียินยอมคืนเงินแต่เผลอเอาเงินไปใช้แล้ว ให้ติดต่อประสานงานผ่านสาขานะคะ ว่าจะเอาเงินก้อนมาคืนเมื่อไหร่ เก้า ถ้าเกิดเจ้าของบัญชีไม่คืนเงินและก็ไม่มีเงินคืนนะคะ เราต้องไปแจ้งความตำรวจอีกครั้งหนึ่งในคดียักยอกทรัพย์ และเจ้าของบัญชีที่เราโอนเงินผิดไป ต้องคืนเงินเราครบทุกบาททุกสตางค์เพราะเป็นคดีอาญายอมความไม่ได้ค่ะเทคนิคสำคัญที่ทำให้ดาได้เงินคืนนะคะ คือการอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็ขอความกรุณาขอความช่วยเหลือไปยังเจ้าหน้าที่ธนาคารสาขาปลายทางค่ะ เขายินยอมแล้วก็เต็มใจในการช่วยเหลือเรามากๆเลยนะคะ ถ้าเราประสานงานอย่างน่ารักกับเขา ในวันนี้นะคะดาต้องขอขอบคุณพี่หนูนาสาขา ธนาคารไทยพาณิชย์บิ๊กซีสุขาสามเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่ช่วยประสานงานทำให้ดาได้เงินก้อนนี้คืน ดาดีใจมากเลยค่ะ แม้ว่าเงินก้อนนี้เนี่ยมันจะไม่ได้เยอะมากนะ แต่ว่ามันมีความหมายกับดาค่ะ เพราะดาไลฟ์สด TikTok อยู่ สาม เดือนกว่าจะได้เงินก้อนนี้คืน และดาต้องขอขอบคุณบัญชีปลายทางด้วยนะคะ ที่มีคุณธรรมแล้วก็ยินยอมคืนค่ะ ขอให้ทุกคนพบเจอแต่คนที่ดีๆ สิ่งที่ดีๆ ให้ทุกคนได้เงินคืนด้วยนะคะ ฝากช่วยกดแชร์กดติดตามกดหัวใจ และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย